เออ เออเออ น่าเสียดายที่ปีศาจร้ายตัวนี้ต้องการยืมพระวรกายของพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ ไอ้สารเลว แกกล้าดียังไงมาทำลายล้างความดีของข้า นี่มันเสียงของปีศาจชัดๆ เยี่ยมไปเลย ร่างกายนี้ช่างเป็นร่างกายที่วิเศษจริงๆ หลังจากชำระล้างด้วยพลังดั้งเดิมของข้าที่สะสมมาเป็นเวลานาน มันก็สมบูรณ์แบบมากเลยละ โอ้พระเจ้า นี่เป็นสายเลือดเดียวในครอบครัวของข้า ข้าขอร้องอ่อนวอนให้ท่านได้โปรดปล่อยเขาไปเถอะ ข้าขอร้องละ สินหัวได้เปิดเผยผู้กลืนกินออกไป ซึ่งทำให้ข้าถูกจำกัดอีกครั้ง ความผิดนี้เจ้ายังกล้าที่จะมาขอให้ข้าปล่อยมันไปอีกอย่างนั้นหรือ วันนี้ข้าจะยึดร่างนี้มา เพื่อเป็นค่าตอบแทนเล็กน้อยสำหรับข้า <laughs> บัดซบที่สุด แม้ว่าวันนี้ข้าจะต้องขยี้ร่างกายของลูกชายของข้าเป็นชิ้นๆ ข้าก็จะไม่มีวันปล่อยให้เจ้ากลายเป็นปีศาจร้ายไปได้หรอก ข้าจะไม่มีทางปล่อยให้เจ้าทำมันได้สำเร็จหรอกนะ แม้ว่าเจ้าจะพากร่างกายนี้ไปจากข้า แต่ข้าก็สามารถหาร่างใหม่ได้อยู่ดี น้อยเจ้า เจ้าเต็มใจที่จะสูญเสียสายเลือดคนเดียวในตระกูลของเจ้าไปอย่างนั้นหรือ สายเลือดสุดท้ายของข้า ข้าไม่สามารถทำมันได้ <laughs> ไอ้เจ้าคนขี้ขลาด ไอ้เจ้าคนขี้ขลาด พลังของเจ้ายังคงถูกผนึกไว้ในภูเขานี้ ข้าไม่เชื่อหรอกนะว่าเจ้าจะไม่กลับมา เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
เยี่ยนซื่อ เจ้ารู้หรือไม่ว่าลางบอกเหตุนี้มันเป็นลางดีหรือลางไม่ดี นี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน นี่เป็นลางร้ายอย่างมาก มีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น และพายุแห่งการนองเลือดก็จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ดาราทมิฬลางบอกเหตุแห่งความโชคร้าย เป็นไปได้ไหมว่า ดาราชั่วร้ายกำลังจะมาสู่โลกนี้แล้ว
ดาราทมิฬแห่งความโชคร้ายจะหมายถึงเขาหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องได้รับพรสวรรค์จากพยัคฆ์ขาวมาโดยเร็วที่สุด รวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าเพื่อสร้างกายาขั้นสูงสุด และเตรียมพร้อมรับมือกับสงครามครั้งนี้ ท่านพี่หลันหุยได้โปรดพาพวกนางกลับไปที่ตระกูลเฟิงในทวีปเทียนหวูซะก่อน เดี๋ยวข้ากับหวงเทียนหยุนนั้นจะไปที่ดินแดนคนเถื่อน
ตกลง
พี่ห่าวแล้วท่านจะกลับมาเมื่อไหร่ เราไม่ต้องกังวล เดี๋ยวข้าจะกลับไปเร็วๆนี้
คุณชายเฟิงช่างเป็นแขกผู้มีเกียรติซะจริงๆ ข้าผู้นี้ยินดีต้อนรับท่าน เหตุใดคุณชายเฟิงจึงมาที่เผ่าอารยชนของข้าในครั้งนี้ ตราบใดที่ข้าสามารถช่วยเหลือคุณชายเฟิงได้ ข้าจะช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถอย่างแน่นอน
ผู้อาวุโสสุภาพเกินไปแล้ว ผู้น้อยเฟิงห่าวขอถามตรงๆเลยแล้วกัน ว่ามีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์พยัคฆ์ขาวที่อยู่นอกเหนือจากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่หรือไม่ ซึ่งได้แก่ กิเลน เต่า นกฟีนิกซ์ และมังกรฟ้า
ใช่แล้ว เสือขาวก็เป็นหนึ่งในห้าของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเราเช่นกัน จุดประสงค์ที่พวกเรามีวิหารสัตว์อสูรเทียนหูก็คือ พวกเราต้องการคืนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่ในทวีปเทียนหูไปยังอาณาจักรหงเหมิง ด้วยเหตุนี้ในบรรดากลุ่มหลักของกลุ่มเทียนหูของพวกเรา จึงเหลือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เพียงตัวเดียวที่รับผิดชอบ ในการนำทางสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่เท่านั้น
อะไรนะ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละเผ่าเหลือเพียงแค่ตัวเดียวอย่างนั้นเหรอ หากมันมีเหลืออยู่เพียงเท่านั้น ข้าก็เกรงว่าคงจะไม่เหมาะสมที่จะยืมมันมา ข้าต้องลองหาวิธีอื่นเท่านั้น มันอาจจะได้ผลก็ได้ แล้วสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่อย่างเช่นพยัคฆ์ขาวมีปรากฏตัวในที่ไหนในซากปรักหักพังของเทียนหวูบ้างไหม หรือว่ามันแทบจะสูญหายไปหมดแล้ว
เท่าที่ข้ารู้มา สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อย่างพยัคฆ์ขาวที่มีชีวิตอยู่ทั้งหมด ได้ถูกส่งกลับไปที่ยังอาณาจักรหงเหมิงหมดแล้ว ส่วนกระดูกของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นั้น พวกมันจะถูกส่งกลับไปยังอาณาจักรหงเหมิงเพื่อความปลอดภัยด้วย
ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหาพยัคฆ์ขาวที่ยังสามารถใช้งานได้
ท่านอาจารย์ เหตุใดท่านจึงต้องสุภาพกับเขาด้วย ตามความเห็นของลูกศิษย์แล้วก็ข้าว่าเรามาทุบวิหารแห่งสัตว์ร้ายนี้ และจัดการกับเสือขาวกันเถอะ
หวงเทียนหยุนสายบวก
ข้าไม่ได้เฉิดฉายมาหลายตอน ตอนนี้ข้าขอหน่อยได้ไหมล่ะ หน่อยแน่ เจ้าเป็นใครกันกล้าดียังไงมาหยิ่งยโสโอหังในเผ่าคนเถื่อนของข้า